ติ๊กนะคะมาอยู่ที่ออสเตรเลียได้ประมาณ 4 ปีเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะคะ ก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ทำผมนั้นบ่อยมากนะคะทำสีนะคะ เปลี่ยนทรงผม ผมตรงเป็นผมหยิก หรือว่ากับผมหยิกแล้วกลับมาผมตรงต่อนะคะ เปลี่ยนสีนู้นสีนี้คือบ่อยมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แพ้ไฮโดรเจน หรือพวกสารเคมีทำให้หนังศีรษะของติ๊กนะคะ เป็นแผล เท่าฝ่ามือค่อนข้างจะหนาพอสมควรอยู่ที่บริเวณหลังหูขวานะคะ และก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะส่งกลิ่นพอสมควร หลังจากนั้นผมก็เริ่มทยอยบางลงนะคะ ลดความมั่นใจของติ๊กที่มีอยู่ที่เคยเป็นคนความมั่นใจอะแล้วทีนี้มันเกิดอาการคันคันอีกพอเกาเกาเสร็จ มันเกิดขุยขึ้นมาคนที่เดินตามหลังเราเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยหน้าก็สวยนะ ดูการแต่งตัวก็ดีนะ แต่ ทำไมดูสกปรก เวลาไปที่สวยๆสามีก็อยากจะมาโอบกอดเราด้านหลัง แล้วก็หอมผม แต่ในเมื่อมันทำไม่ได้ ความสัมพันธ์มันดูจะห่างเหิน ไม่ค่อยอยากจะกอด มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแย่ วันนี้ติ๊กเลยได้ดร.ป๊อปปี้มาทำให้ความมั่นใจ และเหนี่ยวความรักของครอบครัวความสัมพันธ์ของสามีภรรยาเอาไว้ เพราะว่าแชมพูดร.ป๊อปปี้ได้ทำการชะล้างสารเคมีตกค้างที่เราทำตั้งแต่สมัยสาวๆนะคะ ปัจจุบันนี้สามีเข้าใกล้หอมผม